มื้อนี้สิพาไปเที่ยวบ้านยางนาดีเนาะครับตำบลชีบนอำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิครับมาเบิ่งบ้านเพิ่นว่าเป็นจังใดแน่นะครับ นี่คือบ้านยางนาดีนะครับ ผมก็ออกเดินทางจากพุทธแล้วครับมาจากโคกน้อยนะครับ จากคลิปที่แล้วผมมาจากโคกน้อยผมก็นี่ครับถนนจะเป็นถนนลาดยางแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าทางเส้นนี้จะเข้าไปมองก่อสร้างเขื่อนยางนาดีเนาะครับ จะเป็นเส้นทางลาดยางแบบนี้เลยพี่น้อง อีกจากน้อยก็ที่มีเขื่อนยางนาดีให้เที่ยวนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง หลังจากที่เขื่อนเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ ว่าที่เก็บน้ำได้หลายปานใดบรรยากาศที่ดีปานใดนะครับสำหรับบ้านยางนาดีบัดนี้มาเก็บภาพบรรยากาศโดยรวมของบ้านยางนาดีให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ FC บ้านยางนาดี กะขอกันเข้ามาหลายนะครับสำหรับ FC บ้านยางนาดี ผมก็มาเก็บภาพบรรยากาศบ้านเจ้าให้แล้วเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ยสำหรับบ้านยางนาดีนะครับก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ติดแม่น้ำซีเนาะครับเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยบ้านเก่าบ้านแก่พี่น้อง เพราะว่าโดยบริบทของคนชัยภูมินะครับ ส่วนมากก็อยู่ติดแม่น้ำซีแหละส่วนหลายนะครับหมู่บ้านก็เริ่มจาก แม่น้ำนะครับแล้วค่อยขยับขยายไปพื้นที่อื่นๆนะครับ จุดเริ่มต้นของ ชนบทของเขาก็นี่แหละครับ แม่น้ำซีบ้านเขานี่แหละ ที่หล่อเลี้ยงชาวชัยภูมินะครับ นี่ครับบรรยากาศในหมู่บ้านก็สีประมาณนี้พี่น้องบ้านยางนาดีเป็นบ้านใหญ่ครับบ้านใหญ่อีกบ้านหนึ่ง แต่ก่อนทางเขานี่เขายากครับ แต่ก่อนหมองนี้เป็นสะพานไม้เนาะครับ ถ้าที่ข้ามตีนี่ก็ต้องข้ามสะพานไม้แล้ววันนี้ถ้ามีรถสวนกันจักหน้อยก็สะพานโยกเยกโยกเยกครับเป็นตาย่านครับสมัยเด็กน้อยผมมาก็ได้ แล้วก็เป็นหมองเล่นน้ำนะครับ สมัยก่อนพวกผมมาเล่นน้ำซีอยู่แถวนี้แหละครับ เล่นน้ำแล้วก็ข้ามมาบ้านยางนาดีแน่นิดน้อยเนาะครับ สมัยเด็กน้อยเป็นสะพานไม้เนาะ แต่ก่อนแห้ง ข้ามยากครับ สมัยก่อนนี่เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นน่าที่พูนอ้อมไปทางบ้านโนนเปียพุ่นละมั้งครับ ถ้าที่มาบ้านยางนาดีฮือพายเรือข้ามมาเอาเนาะครับ จากฝั่งบ้านละหารค่ายมาหาบ้านยางนาดีเนาะ นี่คือถนนจากละหารค่ายมายางนาดีนะครับเพราะข้ามสะพานมาแล้วก็ที่ผ่านถนนเส้นนี้ เข้าวัดป่าแล้วก็ ตรงไปพูนออกไปพุ่น ออกสามารถไปบ้านข่าวได้เด้อพี่น้อง นี่จะออกไปสอดถนนบ้านเข้าหนองบัวแดงได้เนาะครับพุ่นน่ะตรงพากลางบ้านไปเลยพี่น้อง เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ หมู่บ้านใหญ่มากเลยสำหรับบ้านยางนาดีเนาะบ้านเก่าบ้านแก่พี่น้อง บ้าน ที่ยังเห็นอยู่ก็ที่เป็นบ้านไม้เนาะครับ ที่มีเสาหลายๆนะครับ บ้านไม้ทรงสมัยโบราณนะก็เหลืออีกหลายหลังครับ ในยางนาดีนี่ก็เหลืออีกหลายหลัง เป็นบ้านไม้หลังใหญ่ๆนะครับ เบิ่งบรรยากาศบ้านเพิ่นพี่น้อง บ่แม่นบ้านน้อยๆเด้บ้านยางนาดีบ้านใหญ่อีหลีครับบ้านใหญ่มากเลย แล้วก็สมชื่อครับ สมชื่อบ้านยางนาดีครับ นาเพิ่นดีครับ นาเพิ่นก็ท่งเสมอกันดีดีครับ เพราะว่าอยู่ติดกับซีเนาะ อยู่ติดกับซี ถ้าปีใดน้ำบ่ออกแก่งก็ได้ข้าวได้น้ำเต็มที่แหล้วครับ สำหรับบ้านยางนาดีนะครับ แต่ว่าปีนี้ฝนทรงดีแน่ ย้านน้ำออกแก่งอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศท้ายบ้านเพิ่นเนาะครับ เหมือนหนองสระน้ำบ้านเพิ่น นี่ครับบรรยากาศ อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ถ่ายฝั่งทิศใต้เนาะครับ ฝั่งทิศใต้ของบ้านยางนาดีมาให้พี่ให้น้องเบิ่งพู้นนะครับ เก็บภาพนาเพิ่นก็สมชื่อบ้านยางนาดีแหละพี่น้อง นาเพิ่นท่งใหญ่อีหลีครับ แล้วเวลาสร้างเขื่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาเก็บภาพบรรยากาศบ้านเพิ่นให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะครับ นี่จะอยู่หน้าวัดยางนาดีนะครับ วัดจะน่าจะมีสองวัดเนาะครับ วัดบ้านยางนาดีจะวัดบ้านกับวัดป่านะครับ วัดป่าจะออกไปทางพู้นนะครับ ออกไปทางทิศตะวันตกเนาะ นี่ใกล้ฮอดทางออกแล้ว วัดป่าก็อยู่ทางหน้าเฮานี่แหละพี่น้อง ขี่ผ่ากลางบ้านไปก็ออกไปบ้านละหานค่ายเนาะครับ ข้ามสะพานไปก็เป็นบ้านละหานค่าย บ้านละหานค่ายกับตำบลโคกสะอาดเนาะครับ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิครับ ข้ามซีไปก็เป็นอำเภอหนองบัวระเวแล้วเนาะพี่น้อง นะครับ วัดป่าก็อยู่ทางหน้าเนาะ วัดบ้านยางนาดีนี่น่าจะมีสองวัดครับ วัดบ้านกับวัดป่าเนาะ วัดป่าจะอยู่ซ้ายมือเฮาเนาะครับ ถนนหนทางก็สะดวกสบายกว่าสมัยก่อนเยอะครับ สมัยก่อนแฮ่งเป็นลูกรังเป็นดินแดงเนาะครับ ถ้าหน้าฝนมาก็เที่ยวยากแน่ เป็นบางที่บางเที่ยเนาะ มาถึงใกล้สะพานซีแล้วพี่น้อง นี่สะพานซีอยู่ทางหน้าเฮานี่ แต่ก่อนเป็นสะพานไม้นะครับ สะพานไม้ก็ได้ฟีลอีกฟีลหนึ่งเนาะครับ เนี่ย แต่ก่อนเป็นสะพานไม้เด้อพี่น้อง ข้ามซีหม่องนี้ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นสะพานปูนแล้วสะดวกสบายหลายนะครับ นี่คือสะพานข้ามไปอำเภอหนองบัวระเวเนาะครับ ฝั่งขวานี่คืออำเภอบ้านขาวนะครับ บ้านยางนาดีเนาะครับ ตำบลชีบน บ้านเขว้าเนาะ ฝั่งซ้ายจะเป็นบ้านละหานค่ายเนาะครับ ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองบัวระเวครับ